ตัวแปรหลัก ก็คือสองเรื่องใหญ่นั่นแหละก็คือเรื่องของ อะไรล่ะคดีหุ้นสื่อที่คุณพิธาถูกร้องเรียน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่ มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควร ทั้ง ข้างหนึ่งก็มองว่าต้องตีความตามตัวอักษร ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีการนำเสนอ คดีต่างๆก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 666 ที่ผ่านมาล่าสุดบ้างหรือปี 63 บ้าง
ค่ะ
ที่ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ดีหรือว่าทางศาลฎีกาก็ดีเนี่ย ท่านก็ตีความตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีของหุ้นสื่อเนี่ยก็ ตราบใดที่กกต.ยังไม่ได้พิจารณาและก็มีคำวินิจฉัยออกมามันก็คงยังเป็นปมที่สามารถนำมาพูดคุยกันได้ต่อนั่นแหละนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ ก็มันก็จะมีอยู่2ขั้นตอนหลักๆก็คือขั้นตอนของกกต.ที่จะต้องวินิจฉัยเบื้องต้น ว่าเรื่องนี้มีมูลหรือไม่ถ้าเรื่องนี้กกต.วินิจฉัยแล้วไม่มีมูลก็จบไป
อืม
ซึ่งการที่กกต.วินิจฉัยว่าไม่มีมูลอันนี้เนี่ย
อืม
ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็โดยการใช้บรรทัดฐานจาก คดีที่ศาลฎีกาเนี่ยได้ตัดสินกรณีของคุณชาญชัย เป็น <coughs> เหตุผลในการที่จะทำให้ยุติเรื่องได้ หรือว่า ถ้าไม่แน่ใจ ก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยต่อไป
ค่ะ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนั้น ก็คงจะต้องดูว่า จะออกมาอย่างไรเพราะว่าคดีหลายคดี ซึ่งเกิดขึ้น ในช่วงรัฐบาลที่แล้วนะครับที่มีการฟ้องกันสส30 กว่าคนทั้งรัฐบาลและก็ฝ่ายค้าน แล้วก็ผลคดีที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไปตาม เงื่อนไขที่ศาลตีความตามเจตนารมณ์ก็ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยสสจำนวนมากก็รอดจากคดีนี้
อืม
ครับ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยในระยะหลังเนี่ยก็มีนักวิชาการทางด้าน นิติศาสตร์ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์หรือที่อื่นๆเนี่ย ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า คุณพิธาก็มีแนวโน้มที่จะรอดจากคดีเนี่ยสูงกว่า ที่จะไม่รอดถ้าไม่รอดเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะมี เงื่อนไขทางการเมืองอะไรบางอย่าง เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าดูเรื่องของบรรทัดฐานการตีความเรื่องของหลักฐานข้อเท็จจริง คุณพิธาก็ มีโอกาสที่จะรอดมากกว่าครับ
ค่ะ
ส่วน
อืม
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องสวนะครับ
ค่ะ
เรื่องสวก็ตอนนี้ที่เราเห็น ออกมาตามหน้าสื่อก็จะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ออกมาประกาศชัด ว่าไม่สนับสนุนคุณพิธาแน่นอน
อืมครับ
ซึ่ง ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับที่ออกมาท่านก็คงจะทราบกันดี แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ออกมาประกาศ ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาด้วยเหตุผลที่ว่ายึดถือตามหลักการ ที่เคยใช้ในปี 2562 ในคราวที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อย่างเช่นสววันชัยสวครูหยุย วันลบเนี่ยเป็นต้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ คนอื่นๆก็ตามมาอีกประมาณสัก10 กว่าคน ทีนี้ก็ยังมีสวที่เหลืออีกประมาณ200กว่าคน <laughs> ที่ยังไม่ ที่ไม่แสดงท่าทีอะไรออกมา
ค่ะ
แล้วก็ เป็นทางที่ทางพรรคก้าวไกลเขาก็เดินสายไปสร้างความเข้าใจกับทางสว เหล่านั้นการอธิบายไปเคลียร์ปัญหาต่างๆในเรื่องปม112บ้าง เรื่องของ ประเด็นอื่นๆที่บางคนอาจจะค้างคาใจอยู่บ้าง ก็ไปเคลียร์กันไป ซึ่งก็ มีเวลาอีกประมาณสักเดือนเศษๆนะกว่าจะเลือก นายกรัฐมนตรี ก็คงจะใช้ช่วงเวลานี้ไปเดินสายพูดคุยทำความเข้าใจกับสว ส่วนจะได้ หรือไม่ก็เดี๋ยวเราก็คงจะคอยดูกันแต่ผมประเมินว่าเขาน่าจะทำได้
อืม
อืม
เนื่องจากว่าสวเองเนี่ย ถึงแม้ว่า ด้านหนึ่งก็อาจจะถูกตั้งมาจากคสช.แต่ว่าจำนวนมากเนี่ยท่านก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ทั้งทางภาคเอกชนภาคราชการแล้วก็มีความคิด ท่านก็ย่อมมี สติปัญญาในการที่จะไตร่ตรองว่าอะไรที่เป็นผลดี หรือว่าผลเสียต่อประเทศ อะไรที่จะสามารถรักษาครรลองของประชาธิปไตยทำให้สังคมเดินไปได้ อย่างราบรื่นโดยไม่มีความขัดแย้งอะไรต่างๆตามมาและเป็นการสร้างเกียรติภูมิให้กับประเทศผมคิดว่าสว จำนวนมากเนี่ยก็จะมี สำนึกความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและก็มีวิจารณญาณที่ ถูกต้องเพียงพอในการตัดสินใจก็เลยไม่ค่อยจะ ห่วงเท่าไหร่นัก ว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าประเมินว่าน่าจะมีสวที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย มากกว่าสวแบบเป็นสวแบบสุดโต่งนะซึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะสวแบบสุดโต่งที่เราเห็นอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าจะเป็นสองประเด็นนี้หลักส่วนประเด็นอื่นๆก็เป็นประเด็น ปลีกย่อยนะครับ เรื่องของ อะไรล่ะ ความ ร่วมมือกัน ระหว่างพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ก็ อันนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่โตอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะ
อืม
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็มีข่าวลือดีลลับอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าพอ มีการเจรจาตกลงกันระหว่างแกนนำภายในพรรคเพื่อไทยเองแล้วก็คงจะได้ข้อสรุปว่า จำเป็นจะต้องร่วมมือกับทางพรรคก้าวไกลอย่าง
อืม
อืม
เหนียวแน่นนะซึ่งอันนี้เนี่ยทางคุณจาตุรนต์ก็พูดคุณ
ค่ะ
ชลน่านก็พูดหรือว่าแม้กระทั่งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งต่างก็สนับสนุนคุณพิธาทั้งสิ้น แต่ก็จะมีสสคือในเพื่อไทยเนี่ย
อืม
มี อะไรหลักกรอบความคิดหลักๆอยู่สองกรอบที่เขาต่อสู้กันนะกรอบหนึ่งก็นี่แหละก็มีทางคุณจตุรนต์คุณ หมอชลน่านคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็จะสนับสนุน
ค่ะ
ให้จับมือกับทางพรรคก้าวไกลเพื่อยืนยันหลักการประชาธิปไตย ที่จะร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาล เสรี ประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมองในแง่ของความเป็นไปได้ของการจัดตั้งรัฐบาล ก็มองว่าถ้าจะจับขั้วกับพวก อะไรล่ะ กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยมันก็จะทำให้ง่ายในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ เอาตำแหน่งมาจัดสรรกันไป อันนั้นกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ อาจจะมีปมอะไรอยู่ อาจจะเป็นปมในเรื่องของตัวเองเป็นบ้านใหญ่บ้างหรือว่ามีปม ในเรื่องของ ความต้องการอะไรบางอย่างที่แอบแฝงอยู่นะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยกลุ่มความคิดที่มองว่า
ค่ะ
ต้องจับมือกับก้าวไกลเนี่ยคงจะได้รับชัยชนะก็เลยออกมาตั้งแต่วันที่30อย่างที่เราเห็นแล้วก็ สถานการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นไปในทิศทางที่ทั้งสองพรรคนี้ ก็จะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าจะเป็นรัฐบาลก็จะไปด้วยกันเพราะงั้นในการที่แยก
อืม
สองพรรคออกจากกัน ในช่วง จังหวะในการจัดตั้งรัฐบาลนี้เนี่ยก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในอนาคตถ้าจัดตั้งรัฐบาลแล้วบริหารประเทศไปสักระยะแล้ว
ค่ะ
อาจจะแยกกันก็ได้นะอาจจะขัดแย้งกันก็ได้อย่างนั้นก็เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
ฟังอาจารย์พูดแบบนี้สามปัจจัย ดูแล้วไม่น่าจะมีเงื่อนไขตัวแปรหรือจุดพลิกผันทำให้เกิดรัฐบาลส้มหล่นอะไรเลยหรือสลับขั้วอะไร
อืม ครับ
ฟังตีความแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อใช่ครับคือยังไงก็ตามเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็มองตามความเป็นจริงในระบอบประชาธิปไตยและก็เรื่องของความชอบธรรม
ค่ะ
ที่มาจากเสียงของประชาชนนะ แล้วก็ดูกระแสความรู้สึกของประชาชน ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่ายังไงก็ตาม พรรค ที่เป็นพรรครัฐบาลแน่ๆเนี่ยก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยก็ก้าวไกลก็จะมีโอกาสสูงกว่า โอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มันที่อาจจะมีอุบัติเหตุอันนั้นคือกรณีที่ไม่ถึงกับ เราจะสามารถพูดได้ว่าเป็น 0% นะแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นนั่นแหละ
อืม
อย่างเช่นคุณพิธาก็อาจจะโดนก็ได้นะ
เรื่องหุ้น
หรือว่าเสียงสนับสนุน ให้คุณพิธาเนี่ยไม่ถึง376ก็ได้
ค่ะ
อืม
มันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าถึงแม้ว่ามีกรณีนั้นเนี่ย ก็ยังทำให้สองพรรคนี้ก็ยังเป็นพรรครัฐบาลต่อเพราะอาจจะมีการสลับกัน ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะมาเป็นพรรคแกนนำแทนส่วนก้าวไกลเนี่ยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อ
อื
ไปื
ม
ม
ก็ได้ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไงเนี่ยสองพรรคนี้เนี่ยก็เป็นรัฐบาลแน่ๆเพียงแต่ว่าใคร จะเป็นพรรคหลัก ใครจะเป็นพรรครองเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้น
ครับ
อืม
เนี่ยคือก้าวไกลเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยก็เพื่อไทยก็อาจจะสลับที่กับก้าวไกลก็ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยประเด็นนี้เนี่ยทางคุณจตุรนต์ท่านก็พูดชัด
อืม
ว่าถ้าหากว่า ทางมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับก้าวไกลเนี่ย8พรรคก็จะต้องมาคุยกัน หาข้อยุติหาข้อตกลงไม่ได้เป็นไปโดยอัตโนมัติก็คงจะต้องมาคุยกันว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนรัฐบาลส้มหล่นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
อืม
อ่า
อันนั้นก็สงสัยจะต้องปิดประตูไปนะครับ
0%
เพราะว่ามัน
อืม
เลยไหมคะอาจารย์
อะไรนะครับ
0%เลยไหมคะ
มันไม่ถึงกับ 0% เหมือนกันนะเราจะพูดอะไร 0% แต่มัน
<laughs> อ่า
ก็พูดยากนะในอนาคตเอาแต่เป็นเอาเป็นว่าประมาณ
อ่าอ่าอ่า
90% แล้วกัน
อ่า
นะ
อืม
เว้นเปอร์เซ็นต์ไว้สักหน่อยนะ
ค่ะ
ครับครับ
ก็คือในทางเทคนิคเนี่ยมันยังสามารถเกิดขึ้นได้ นะก็คือหมายความว่าสวเนี่ย ก็อาจจะโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์ก็ได้หรือว่าอาจจะโหวตให้กับคุณอนุทินก็ได้นะ ก็ในทางเทคนิคเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าสวทั้งหมดเนี่ยเทคะแนนไป ให้คนเหล่านั้นเนี่ยคนเหล่านั้นก็เป็นนายกได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า
อืม
อันนั้นเนี่ยก็จะสร้างปัญหาตามมาอย่างมากมายให้กับการเมืองไทย และรัฐบาลที่ จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยมันก็จะอายุไม่ยืนนะ แค่เดือนสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มแล้ว แล้วก็มันก็ไม่เป็นผลดีกับใครไอ้ครั้นจะไปหวัง อะไรล่ะ จะดูดงูเห่ามา มันก็ทำได้ยากเพราะว่ามันเสียงเนี่ยมันห่างกันมาก
อืม
มันจะต้องดึงคนมา
อืม
ประมาณสัก 70-80 คนอ่ะ
ค่ะ
นะที่จะเข้ามาซึ่งก็ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้กล้วยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะแล้วก็มันจะทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยก็เสียหาย
อืม ครับ
ต่อระบบการเมืองไทยนะ
อืมครับ
ก็คิดว่า ฉากทัศน์เช่นนั้นเนี่ยคงจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะถ้าหากว่า
ค่ะ
ทุกคนรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและก็มองสภาพความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นในทางการเมืองไทยเนี่ย ก็คงโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ ริบหรี่นะครับ
ครับ
อืม
อาจารย์ครับแล้วถ้าสมมติว่าตัวในประเด็นที่อาจารย์มองว่าฉากทัศน์ถ้าสมมติว่ามันปรับเปลี่ยนจาก ก้าวไกลมาเป็นเพื่อไทยขึ้นมานำอย่างเงี้ยสิ่งที่มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มันทำให้อย่างคนที่เป็น พี่น้องประชาชนที่เลือกก้าวไกลเข้ามาเนี่ยมันจะเขาจะเข้าใจไหมหรือมันจะมีประเด็นปัญหาอะไรตามมาไหมอาจารย์มีมองยังไงไหมฮะในมุมนี้
ก็ คงจะมีอยู่บ้างนะแต่ว่าก็จะต้องอธิบายกันไป นะว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ ถึงแม้ว่าก้าวไกล อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังสามารถทำงาน ในฐานะที่เป็น รัฐบาลได้
ค่ะ
แน่นอนว่าย่อมมีคน ประชาชนเนี่ยก็อาจจะขุ่นเคืองอาจจะมีแสดงออกมาบ้างไม่บ้างอ่ะคงออกมาเยอะพอสมควรแหละ
ค่ะ
นะในการแสดงความไม่พอใจเพราะว่าตอนนี้ ในนาทีนี้นะครับ ไม่มีใครที่จะมีความโดดเด่นในฐานะที่เป็นนายกเท่ากับคุณพิธา
อืม
นะ
อืม
แม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็โดดเด่นไม่เท่านะ
ค่ะ
คุณเศรษฐาก็ยิ่งหนักเลยยิ่งโดดเด่นไม่เท่า
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเหมือนกับประชาชนจำนวนมากเนี่ย รับรู้ว่าที่นายกของเราเนี่ยชื่อพิธาแล้วก็มีความคาดหวัง แล้วก็ยิ่งคุณพิธาไปออกทีวี บ่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้วยลักษณะของการมีวิสัยทัศน์บุคลิกอะไรต่างๆเนี่ย เขา ก็ทำให้คนเนี่ย รู้สึกชื่นชม
อืม
แล้วก็เกิดความคาดหวังว่าอยากจะได้นายกแบบนี้
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ได้คุณพิธาเนี่ยก็คงจะ
ค่ะ
ก่อให้เกิดปฏิกิริยามากพอสมควรนะครับ
อาจารย์ทีนี้มีประเด็นใหม่ออกมาอีกเกี่ยวกับเรื่องของการรับรองนะคะที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็กดดันอยากให้กกตเนี่ยเร่งในการรับรองสถานะของสสแล้วก็มีข่าวออกมาว่าอาจจะมีสส20รายที่ถูกกกตฟันอาจจะเป็นในสสของเผื่อไทยก้าวไกลอันนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเป็นหนึ่งเงื่อนไขหรือเป็นตัวแปรที่จะทำให้เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยไหมคะ
คือผม ไม่ทราบว่า20กว่าคนนี้เป็นใครนะ
ค่ะ
เราก็ได้แต่วิเคราะห์กันไป
อืม
ว่าที่ถูกร้องเรียนกันมาเนี่ยเป็นใคร
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าวิเคราะห์ ดูในแง่ของแบบแผนของการหาเสียง ผมคิดว่าก้าวไกลเนี่ยไม่น่าจะโดน นะเพราะว่าก็เป็นพรรคที่หลายๆฝ่าย
ค่ะ
ให้การยอมรับแม้กระทั่งนักการเมือง ที่รังเกียจการซื้อเสียงอย่างมากอย่างคุณชวนเนี่ย ก็ให้การ อะไรล่ะหลักประการให้การประการว่าเขาไม่เคยเห็น
ค่ะ
ก้าวไกลซื้อเสียงเลยแต่ว่าพรรคอื่นเนี่ยก็ ใช้วิถีเดิมอะไรทำนองเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยในแง่ของการถูกร้องเรียนในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นสสก้าวไกลนะ
อืม อื
แต่ถ้า
ม
อืม
เป็นสสที่จะถูกร้องเรียนเรื่องของการซื้อขายเสียงเนี่ย มันก็เคยมีเหตุการณ์เกิดที่สงขลาเนี่ยที่หัวคะแนน เขาอะไรล่ะเบี้ยวเงินอะไรต่างๆนะอันนั้นก็เกิดจากพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็ เท่าที่ทราบมาเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเขาก็เป็นแนวทางบ้านใหญ่นะ แล้วก็แนวทางบ้านใหญ่เนี่ย ในแง่ของการ ใช้จ่ายอะไรต่างๆเขาก็จะใช้จ่ายเยอะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกร้องเรียน
อืม
ว่าเป็นกลุ่ม ของซีกสส
ค่ะ
ซีกรัฐบาลเสียมากกว่า
อืม
แล้วก็เพื่อไทยก็อาจจะโดนอยู่บ้างในบางส่วนนะครับเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ใช้ แนวทางการหาเสียงแบบผสมผสานระหว่างแนวทางบ้านใหญ่กับแนวทางในเชิงนโยบาย เพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าบางส่วนก็อาจจะโดนกัน
อืม อืม
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือตอนนี้ไม่มีข้อมูลครับว่า20กว่าคนนี้จะเป็นใคร
อืม ค่ะค่ะแต่ว่าถ้าหายไปถ้าสมมุติว่ามีผลกระทบจริงๆแล้วหายไป20เสียง
อืม
จะมีอะไรเกี่ยวกับคะแนนยังไงไหมคะ
20 เสียงเนี่ยไม่มีผลครับ
อา
เพราะว่ามันมีเสียงข้างมากของเขาเนี่ย มัน อีกซีกฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ185นะประมาณนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสสซีกรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมี312หายไป20สมมติว่าทั้งหมดเลยเป็น ซีกของว่าที่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ290นะ
อืม
ก็ยังเยอะ
ค่ะ
ห่างกันอีกเป็นร้อยเลยนะเสียงห่าง
ค่ะ
อืม
กันอีกเป็นร้อยนะครับก็คงจะไม่มีผลอะไรมากในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาล
อา ค่ะอาจารย์เรื่องของรัฐบาลแห่งชาตินี่ปิดประตูตายได้เลยไหมคะ
อืม
โอ้ยนี่มันเรื่องตลกเรื่องโจ๊ก
อา <laughs> ค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นการพูดแบบ สิ้นหวังนะของคนที่กำลังจะ อะไรล่ะหมดอำนาจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกาะอะไรดี ก็เลยจะ เสนอไอเดียขึ้นมาโดยหวังที่จะเกาะเข้าไป นะ
อืม
คือรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขามีการพูดกันหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ถ้ามีในช่วงที่มีเหตุการณ์วิกฤต โน่นนี่นั่นประท้วงชุมนุมอะไรก็มีการเสนอไอเดียรัฐบาลแห่งชาตินี่ออกมาแต่ว่ามันไม่เคยมี สำเร็จสักครั้งเดียวนะ
อืม
แล้วก็ รัฐบาลแห่งชาติก็คือเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีถ้ามีก็ในต่างประเทศในเวลาเขามีภาวะสงครามอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือไอ้ลักษณะรัฐบาลแห่งชาติก็คือรัฐบาลที่ไม่มีฝ่ายค้าน ทุกคนเนี่ยก็ร่วมกันเป็นรัฐบาล
อืมค่ะ
ซึ่งไอ้รัฐบาลแบบนี้เนี่ยในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยมันไม่มีถ้ามีก็แต่มีแต่ตอนช่วงที่เป็นรัฐประหารนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ารัฐประหารตอนช่วงรัฐประหารเนี่ยไม่มีฝ่ายค้าน มีรัฐบาลกับสนช. ที่รัฐบาลตั้งมา สนับสนุนตนเอง อันนั้นแหละเขาก็คงอยากได้แบบนั้นมั้งคนเสนอแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
มันก็ต้องมีฝ่ายตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลเพราะว่ากลไกการตรวจสอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักการที่เป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตย